สวัสดีครับคุณภูกิจนะครับคุณภูกิจว่าสุนัขตัวผู้ทำหมันดีไหมครับถ้าทำจะส่งผลดีผลเสียอย่างไรบ้างเนี่ยเข้าทางหมออีกแล้วนะครับ เออจริงๆการการทำหมันในน้องหมาเพศผู้เนี่ยมีข้อดีเยอะเลยนะครับแล้วก็ เออข้อเสียจริงๆข้อเสียมันมันก็ไม่มีนะนะครับไม่มี นะฮะอันนี้อันนี้ไม่ได้พูดเข้าข้างตัวเองนะ <laughs> มันไม่มีจริงๆนะครับมันมีแต่ข้อดีนะครับ น้องหมาเพศเมียทำหมันก็ดีน้องหมาเพศผู้ทำหมันก็ดีแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการทำหมันในสุนัขเพศผู้เนี่ยนะครับ มีข้อดีอย่างไรนะครับ อ่า มาดูเลยนะครับ อันนี้หมอใช้หัวข้อว่าทำไมน้องหมาตัวผู้ควรทำหมันนะครับข้อแรกเลยก็คือว่า ในน้องหมาตัวผู้เนี่ยมันจะมีการปัสสาวะเพื่อสร้างอาณาเขตเรียกว่าเป็นการสเปรย์นะครับมันจะไปฉี่ตามรั้วตามนู่นตามนี่ ถ้าทำหมันมันจะลด ไม่ใช่ไม่ใช่หมดนะมันจะลดนะครับ เคยมีหมาตัวหนึ่งนะเขาก็เอามาทิ้งนี่แหละผ่าตัดเสร็จนะฮะก็คือเราตัดอัณฑะเขาออกเลยเนื่องจากเขาโดนกัด ปรากฏว่ายังมาปัสสาวะสร้างอาณาเขตอยู่ทุกวัน <laughs> นะฮะมันมันไม่ลดเลยอันนี้อาจจะมาทำตอนที่เขาอายุมากแล้วนะครับซึ่งอาจจะเป็นพฤติกรรมที่เคยชินต่างๆนะฮะ แต่ว่าถ้าทำในหมาเด็กรับรองได้เลยว่าลดนะฮะ อันที่สองลดการเกิดเนื้องอกที่อัณฑะนะครับจริงๆก็น้อยนะครับไม่ค่อยเจอแต่ว่าก็เป็นไปได้ อันที่สามก็คือลดการเกิดต่อมลูกหมากโต นะครับแล้วก็ลดการเกิดไส้เลื่อนที่กระพุ้งก้น คือต่อมลูกหมากเนี่ยมันจะอยู่ที่คอของกระเพาะปัสสาวะนะครับแล้วมันก็จะ active ตามปริมาณของฮอร์โมนจากอัณฑะนะครับซึ่งในในผู้ชายก็ก็เป็นก็คืออาจจะมีต่อมลูกหมากโตหรืออาจจะเป็นมะเร็งนะครับเป็นเนื้องอกที่ต่อมลูกหมากนะครับ ถ้าน้องหมาตัวผู้ที่ทำหมันนะครับต่อมลูกหมากก็จะไม่โต นะฮะถ้าต่อมลูกหมากไม่โตโรคต่างๆก็ไม่ไม่ตามมานะครับการเป็นมะเร็งเนื้องอกก็จะลดน้อยลงไปนะครับ ต่อมลูกหมากโตสัมพันธ์กับการเกิดไส้เลื่อนที่กระพุ้งก้นอย่างไรต่อมลูกหมากโตมันจะไปบีบนะครับ กระเพาะปัสสาวะทำให้ปัสสาวะยากต้องเบ่งนะครับอันที่แรกอันที่สองก็คือว่ามันจะไปกดลำไส้อยู่ที่อยู่ด้านบนนะครับลำไส้ใหญ่ทำให้การเคลื่อนที่ของอุจจาระเนี่ยมันน้อยลงนะครับคือมันตีบแคบอ่ะมันก็จะ ถ่ายลำบากพูดง่ายๆนะครับลำไส้ใหญ่ก็ดูดน้ำอุจจาระก็ยิ่งแห้งก็เลยเป็นภาวะท้องผูกนะครับก็เบ่งมากเบ่งมากเนี่ย โดยเฉพาะในน้องหมาที่มีอายุมากๆนะครับกล้ามเนื้อที่กระพุ้งก้นมันจะหย่อนๆพอเบ่งมากเนี่ยกระเพาะปัสสาวะหรือลำไส้มันจะไหลออกไปที่กระพุ้งก้น นะครับเรียกว่าไส้เลื่อนที่กระพุ้งก้นอันนี้เจอเยอะนะ นะครับแล้วก็ต้องต้องทำหมันร่วมด้วยนะครับ แล้วอีกโรคหนึ่งนะครับที่เจอ สดๆร้อนๆเลยก็คือ ภาวะต่อมข้างก้นนะครับเป็นเนื้องอกหรือเป็นมะเร็งต่อมข้างก้นนะครับอันนี้สัมพันธ์กับ ฮอร์โมนนะฮะคือในน้องหมาเพศผู้ที่ไม่ทำหมันเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเป็นเนื้องอกนะครับหรือมะเร็งที่ต่อมข้างก้น นะครับเพราะว่ามันสัมพันธ์กับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน เพราะฉะนั้น ใครที่เป็นมะเร็งตัวนี้แล้วก็ต้องทำหมันด้วยนะครับถ้าไม่ทำหมันเป็นมะเร็งแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในน้องหมาจรนะครับน้องหมาที่มีโอกาสเดินทางไปนอกบ้านเนี่ยมันจะลดโรคติดต่อทางการผสมพันธุ์ด้วยเช่นตัวมะเร็ง นะครับที่เราเรียกว่า transmissible venereal tumor หรือว่า venereal granuloma วี จี นะครับซึ่งอันนี้เจอได้ได้เยอะมากในหมาจรหมาวัดนะครับที่เราเห็นหมาตัวผู้มีเลือดไหลที่อวัยวะเพศแล้วก็ตรงหนังหุ้มมันบวมๆใหญ่ๆนะครับมันจะมองเห็นไม่เยอะแต่ว่าเพศเมียเนี่ยเราจะเห็นว่าที่อวัยวะสืบพันธุ์เขาเนี่ยมันจะมีแผลนะครับมีแมลงวันตอมและมีเลือดไหลพวกนี้คือมะเร็ง นะครับติดต่อนะครับพวกนี้ขึ้นตาได้ ขึ้นโพรงจมูกได้นะครับขึ้นตามผิวหนังได้ นะครับตอนนี้เริ่มเริ่มเจอเยอะขึ้นแต่ก่อนเนี่ยเป็นที่อวัยวะสืบพันธุ์ตอนนี้ขึ้นตาขึ้นจมูกขึ้นปากหมดแล้วนะครับก็สามารถที่จะเอามาวินิจฉัยด้วยการทำเซลล์นะครับเพื่อดูว่าเป็นเนื้องอกชนิดนี้ไหมแล้วก็ฉีดยาเคโมรักษาซึ่งง่ายมากโรคนี้ใช้การรักษาด้วยเคโมไม่ยากนะครับนี่ครับคือ ข้อดีของการทำหมันนะครับส่วนข้อข้อเสียมีข้อเดียวก็คือเสียตังค์นะครับซึ่งจริงๆก็ไม่ได้แพงนะครับไม่ได้แพงอะไรมากขึ้นอยู่กับวิธีการที่ที่เราเลือกใช้นะครับ